อะไรเราก็มาแบ่งปันกันครับ แบ่งปันความรู้กันละเล็กละน้อย ก็ขอบคุณมากเลยนะครับ มาน้ำสักนิดนะครับวันนี้ได้กันไปวะ สวัสดีจ้าน้องอ้อมน้องพี่นนนนน้องนนนนทักทายน้องอ้อมเนาะครับ ทักดีค่ะพี่วันดี น้องอ้อมทักทายพี่วันดีเนาะขอบคุณน้องอ้อมมากเลย สวัสดีค่ะพี่ช่าง สวัสดีครับ ก็ไม่ได้เก่งเรื่องคลิปมากมายอะไร พอลงไปก็ถ่ายธรรมดาถ่ายธรรมชาติให้คนดูถ่ายหน้าตัวเอง ครับวันนี้ ช่างกล่อมบาร์เบอร์ตัวน้อยๆนี่เข้ามาไลฟ์สดสะสมเวลาได้นาทีนะครับ ใครเข้ามาเป็นเปิดค่าการมองเห็น ขึ้นมาแล้วก็ไลฟ์สดได้เวลา ไลฟ์สดสะสมเวลาและนาทีเปิดค่าการมองเห็นใครเนาะจะมาเปิดค่า นครพนมตอนนี้กำลังประสบภัยอยู่หลายอำเภออยู่นะครับ ตอนนี้กำลังประสบภัยอยู่หลายอำเภอสวัสดีจ้าพี่กอมมา พูดคุยกันรอกันไปเรื่อยๆถามข่าวข่าวกันนอกก็ขอให้ทุกคนเฮงๆปังๆเด้อคุณฝันกลางวันมา ก็ปล่อยเป็นธรรมชาติกฎของผมก็ไม่มีอะไรมากมายก็ทำงานไม่ขี้เกียจกฎของผมก็ทำงานไม่ขี้เกียจทำงานตามคำแนะนำ ครับ สวัสดีน้อง สวัสดี สวัสดีเด้อคุณฝันกลางวันอยู่ไสโนคุณฝันกลางวัน อยู่ทางใด
ไลฟ์สด
ฝากบ้านไว้กับวันดีแล้วครับเด้อ วันดี หนักเพื่อไป ไม่รู้จะไปชกกับใครลดน้ำหนักก็ลดไปตามภาษาตัวเอง ก็เลยลดไปเฉยมันดูว่าร่างกายตัวเองมัน ขอให้พูดหยอกเล่นเด้อน้องอ้อมเด้อน้องโน่นโน่นกินข้าวแล้วยังสวัสดีจ้ะน้องอ้อมทานกับกระเพราค่ะวัน สวัสดีทุกคนนะครับ น้องตรงตรงแม่แดง แล้วจังหวัดอุบลราชธานีอำเภอเขมราฐเนาะรอยต่อกับอำเภอพระนาอ๋อไม่ใช่ รอยต่อกับ วันนี้ก็มาเปลี่ยนมุมไลฟ์สดสักนิดหนึ่งครับ เปลี่ยนมุมไลฟ์สด วันนี้เปลี่ยนมุมไลฟ์สดทางนี้ยังฝนยังตกอยู่นะครับ ฝนตกหนักเมื่อเช้านี้ตกต่างลงไปก็ยังไม่วายที่ว่าจะไม่พอ ก็ต้องทนอีกสักนิดครับ อดทนกันสู้ๆกันไปแต่ละคนเนาะดีใจกับเพื่อนๆน้อง ครับ สวัสดีน้องสวัสดี สวัสดีเด้อคุณฝันกลางวันอยู่ไซโนคุณฝันกลางวัน อยู่ทางไหน สวัสดีนะสาวโน่นมาแล้วครับ น้ำโขงเป็นยังไงบ้างตอนนี้ขึ้นถึงไหนขึ้นถึงฝั่งหรือยังโนมองดูน้ำโขงแถวโปรไฟล์หนึ่งอีกตาหนึ่งหายไปครับเหลืออยู่สองตากับผ้านะ ความสุขมาให้ในช่องทางกอมบาเบอร์เนาะ ขอบคุณช่วยเป็นพลังใจให้กำลังใจให้เนาะ โดยเฉพาะน้องอ้อมก็มาทุกวันทุกวัน น่าเอ็นดูแต่ละคนนี่มาช่วย ก็ปล่อยเป็นธรรมชาติกฎของผมก็ไม่มีอะไรมากมายก็ทำ